สวัสดีครับผม สวัสดีตะปีปาง 888 สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาอยู่กับช่องอาชาพาไปครับ เขยยโสธรครับผม มามามา สิพาไปเที่ยวงานตูมกา จังหวัดยโสธร มื้อนี้เป็นงานประจำปี 2567 ครับ งานไฟตูมกาครับ สตรีทฟู้ดหลายครับผม บ่ว่าจะเป็นอาหารกินเล่น หรืออาหารกินหนัก หรือกินกับข้าวครับ มื้อนี้ขอนำเสนอครับ บ่ต้องบอกชื่อ เฮาก็คงสิพอฮู้แล้วนะครับ นี่คืออาหารแบบใด บอกได้เลยว่าแซ่บ แซ่บอยู่ฟ้า ท้าให้ลอง มาลองเบิ่งครับ แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งโลดครับ คนมายืนถ่าหลายคนเลยครับ เฮาก็เป็นคิวแรกครับมื้อนี้ ข่อยก็รอเนาะ ให้ข่อยก่อนเด้อ ถ้าอยากไปลองชิมฝีมือของร้านนี้เบิ่งกะ คืนนี้คืนสุดท้ายนะครับ งานตูมกาจังหวัดยโสธร เริ่มจากวันที่ 6 แล้วครับ มื้อนี้วันที่ 10 คืนสุดท้ายครับ ร้านเพิ่นอยู่ตรงข้ามทีโอทียโสธรครับผม โอ้ แนวกินบ่มีส่ำนี้นะครับ มีหลากหลายครับผม มีแบบทุกจังหวัดที่มีเลยครับ ว่างๆก็แวะไปนะครับ มื้อนี้หมดมื้อแล้วก็คืนนี้ครับผม ก็บ่มีหยังหลาย ไปเบิ่งลีลาการตีเข่าเขย่าศอกของเจ้าของร้านเพิ่นได้เลยครับ ไปครับ
เดี๋ยวงานงิ้วทำมีตติ้ง
แวบเดียวผ่านไป ไวเหมือนทำเสร็จครับผม ของเฮาก็เรียบร้อยแล้วครับ เบิ่งเพิ่นสับ โอ้โห ยั่วๆน้ำลายเลยครับผม เบิ่งแต่ละวิธีแต่ละขั้นตอนแล้ว บอกได้เลยว่าน้ำลายไหลครับผม ครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ วิดีโอนี้ เบิ่งแล้วถูกใจก็ฝากแหน่นะครับ กดคอมเมนต์ กดติดตาม กดแชร์ให้นำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับ
เป็น 100 พอดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ